แต่ก่อนนั้นน้ำตกสนุกครับบ่ ต้องเห็นเคาะ กองเคาะกระลอนกันตุ๊บตุ่มตุ้มตุ้มตุ้มตุ่มกันอยู่ทั่วเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ มาถึงน้ำตกคลองน้ำไหลแล้วค่ะ เที่ยงวันก็เลย กินข้าวกันแล้วค่ะ เพราะว่าเอาอาหารมาจากที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกดำค่ะ น้ำพริกดำ
ใส่น้ำกระโทน
น้ำกระทอนไก่ทอด อันนี้เป็น อะไรนั้นนึกไม่ออก เออไส้อั่ว อันนี้ปลาทอด ผักก็มีแตงจากสวนเรานะคะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ นึ่งมาจากที่บ้านเรียบร้อย น้ำตกคลองน้ำไหลเป็นน้ำตกที่ธรรมชาติมากๆ เงียบมากไม่มีผู้คนเลยค่ะ ไม่มีรถจอดเลย มีรถบ้านสวนคันเดียว ร้านค้าร้าน อาหารตามสั่ง ส้มตำลาบก้อยปิดสนิท ร้านค้าไม่มีอะไรสักอย่างในน้ำตกคลองน้ำไหล ถ้าคุณผู้ชมแวะเข้ามาเที่ยวก็ซื้ออาหารเข้ามาทานได้นะคะ ในน้ำตกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ทานข้าวก่อนนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ไป เที่ยวน้ำตกคลองลานมาแล้ว แล้วเราก็มาต่อด้วยน้ำตกคลองน้ำไหลค่ะ น้ำใสใสค่ะ อันนี้เป็น ปลาที่อยู่ใน แม่น้ำที่มีหินเนาะ แม่น้ำที่เป็นน้ำตก คล้ายๆปลาซิวค่ะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ น้ำใสมากๆ อุทยานก็ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำเช่นเคยค่ะ ริมคลองริมแม่น้ำก็เป็นผักกูดค่ะ แล้วก็เป็นกล้วยไข่ อุดมสมบูรณ์ค่ะ แบบธรรมชาติมากๆ ไม่ได้ปรุงแต่งเนาะ เป็นอุทยาน เป็นน้ำตกที่เป็นธรรมชาติมากๆ เป็นป่า เป็นน้ำ มีปลาแบบธรรมชาติมากๆ ไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้ มีวัตถุปลูกสร้าง เยอะมากมาย จะให้คุณผู้ชมชมต้นผักกุ่มค่ะ ดอกผักกุ่ม ที่เก็บไปดองนั่นแหละค่ะ นี่ดอกแบบเนี้ยดองอร่อยมากๆ ดอกเยอะเยอะค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะผักกุ่ม ดอกสวย แบบอยู่ในอุทยานเนาะ เก็บไม่ได้ เป็นสถานที่ห่วงห้ามก็เลยต้นใหญ่แล้วก็ดอกสวยดอกเยอะมาก ผักกุ่มค่ะ ดองอร่อยมากๆเลย น้ำก็ยังพอมีค่ะ ฟังเสียงน้ำไหลเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ เคยพาคุณผู้ชมมาชมครั้งนึงแล้วนะคะ ที่น้ำตกคลองน้ำไหลนี่ที่มาช่วงนั้นคือ ปลายฝนต้นหนาวแต่นี่เป็นวันที่สองมีนา เป็นช่วงหน้าร้อนค่ะ น้ำใสมากๆ ปีที่แล้วฝนมา ปลายค่ะ ปลายปีค่ะ ก็เลยยังมีน้ำอยู่เนาะ บางปีนี่น้ำแห้งจะไม่มีน้ำเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นสงบค่ะ ไม่มีผู้คนเลยมีแต่เจ้าหน้าที่ค่ะ นี่ค่ะ เงียบมาก เงียบสงบมากเลยค่ะ ผักธรรมชาติค่ะ ผักกูดค่ะ อันนี้ผักหนามค่ะ ผักกูดผักหนาม
ปลาด้วย ปลาเยอะเลย พอมาดูปลา
บรรยากาศช่วงฤดูร้อนเนาะก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าจะมีหมอกควันคือควันไฟค่ะ แล้วก็ใบไม้ก็ร่วงหล่นเนาะแห้งเหี่ยวมันก็ไม่ค่อยสดชื่น เหมือนปลายฝนต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาวนี่จะบรรยากาศดีมาก น้ำก็แรงน้ำก็เยอะค่ะ
ปลาเยอะจัง
ปลาเยอะเนาะ ปลาเขาเรียกปลาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกปลาอะไร
เหมือนปลาซิวอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ
คล้ายปลาซิว
เขาเรียกปลาอะไรอ่ะเยอะเยอะ
เป็นปลาซิวอ้าวไหมปลาซิวใหญ่อะ
เนี่ย
ปลาซิวอ้าว ปลาซิวปลาซิวอ้าวตัวใหญ่ๆ เกล็ดแข็งๆ น้ำใสไหลเย็น แต่ห้ามลงเล่นน้ำค่ะ ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยใบใบไม้ร่วงหล่นเนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบ ชอบใบไม้เขียวๆ โอ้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  โอ้ มดแดงกัด อ๋อ พายุฤดูร้อนจะมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ที่ระยองฝนตกหนักลูกสาวบอกว่าระระยองฝนตกหนัก บรรยากาศน้ำตกในช่วง หน้าร้อนเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เจ้าหน้าที่ก็กำลัง เปิดน้ำสปริงเกอร์รด สนามหญ้าค่ะ เพื่อหล่อเลี้ยงไม่ให้หญ้าตาย คนเงียบเหงาค่ะ บรรยากาศร่มรื่น มาเที่ยวได้มาพักผ่อนได้ค่ะ แต่ห้ามลงเล่นน้ำ นำอาหารเข้ามารับประทานได้ค่ะ ปูเสื่อนั่งทานอาหารได้นะคะ แต่ทุกอย่างเป็นอาหารเป็นน้ำต้องซื้อมาค่ะ เพราะว่าข้างในนี้ไม่มีอะไรขายเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆ ลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ